สูตรที่1เป็นตัวเลขและเอามาดิฟ ไม่ว่าจะเลขอะไรก็ได้เป็นเลขบวกเลขลบเลข5เลข10ลบ20ลบ100เอามาดิฟตอบ0หมดเลย พี่ขอใช้สัญลักษณ์นี้นะง่ายดีเนี่ยแค่ขีด เช่น สมมติเรามีเลข7เอามาดิฟก็ตอบ0หรืออาจจะมีลบ200เอามาดิฟก็ตอบใคร ตอบ0เลขอะไรก็ได้เลขบวกเลขลบดิฟปุ๊บตอบ0เลย สูตรที่2เป็นดิฟตัวเลขคูณกับ x ถ้ามีตัวเลขคูณกับ x เมื่อไหร่ดิฟปุ๊บตอบตัวเลขเลย ตัวอย่างเช่น ดิฟ 5x อย่างนี้ดิฟ 5x นี่ตอบเลขอะไรเลย เลข5ตอบเลข5เปลี่ยนตัวร้องเป็นตัวร้อง ดิฟลบ 70x อย่างนี้ตอบใครเลย ลบ70ตอบตัวเลขเลยเฮ้ยมีตัวหนึ่งที่เจอแล้วงง ดิฟ x มีตัวเลขไหม ไม่มีคือเลข1ก็คือดิฟ 1x ตอบใครเลย ตอบ1อันนี้ระวังนะไม่มีตัวเลขคือเลข1ดิฟ 1x ก็ตอบ1สูตรที่3เป็นดิฟในรูปเลขยกกำลัง เรามันจะเป็น x ยกกำลัง n แล้วก็ดิฟ ถ้าดิฟ x กำลัง n ถ้าเป็นเลขยกกำลังนะหลักการคือ ให้เราย้ายเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังคือใครนะ n ย้ายมาคูณข้างหน้า x ย้ายมาคูณนะ มันจะเป็น n คูณกับ x แล้วเลขชี้กำลังตัวเดิมอ่ะจะลบไป1มันจะกลายเป็น n ลบ1ย้ายเลขชี้กำลังลงมาก่อนและไอ้ตัวเลขชี้กำลังลบ1มีตัวอย่างให้ดู วันนี้เหมือนจะได้2ข้อเนาะข้อ1กับข้อ5เนาะ2ข้อพอ
ไปข้อห้าจ้ะ
1กับ5 1 5อ่ะตัวอย่าง ดิฟ x กำลัง3ย้ายใครมา ย้าย3มาข้างหน้า เราจะได้ 3x เลขชี้กำลังเหลือเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องลบไป1เหลือ2ถัดไปดิฟ x กำลัง8เฮ้ยย้ายใครมาได้อย่างงี้ ย้าย8มาเป็น 8x แล้วเลขชี้กำลังอ่ะ เหลือ7นึกแป๊บหนึ่งนะ อ่ะตัวนี้ดีกว่า x กำลังลบ10แล้วก็ลบ20ด้วย ทำหลายๆอัน ถ้าเป็น x กำลังลบ10เราก็ย้ายเลขชี้กำลังมาคูณข้างหน้าเป็นลบ 10x เอาแล้วเลขชี้กำลังอ่ะต้องเป็นลบ9หรือลบ11ตอนแรกมันเป็นลบ10มันต้องโดนลบไป1ก็กลายเป็นลบ11ก้อนนี้ก็เหมือนกันย้ายลบ20มาเป็นลบ 20x เลขชี้กำลังตอนแรกเป็นลบ20มันก็โดนลบอีก1ก็ลบ20อะไร21อีก2อันอีก2อัน แป๊บนึงนะ ดิฟ 7x กำลัง8แล้วก็ 3x กำลังลบ11ปกติแล้วเวลาที่พี่ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ย มันจะไม่มีเลขหน้า x ก็คือเป็นเลข1ถูกต้องไหม ถ้ามีก็ แค่เอาเลขชี้กำลังมาเนี้ยย้ายมาคูณ แสดงว่าถ้าตอนแรกเป็น x กำลัง8มันก็คือย้าย8มาได้เลยแต่ถ้ามีตัวเลขอะตัวเลขต้องโดนเลขชี้กำลังคูณกลายเป็น8 7ได้เท่าไหร่ 56x ตัวนี้เหลือเลข7ก้อนนี้ก็เหมือนกัน เวลาดิฟเอาลบ11ไปคูณไง คูณ3เราจะได้ลบ 33x เลขชี้กำลังต้องตอบลบ10หรือลบ12ลบ12เอาไป1เรียบร้อย มันจะอยู่ในรูป a บวกลบ b แล้วทั้งหมดดิฟ แบบนี้มันมีชื่อว่าบวกลบกัน a กับ b คือพจน์2พจน์บวกลบกันถ้าบวกลบกันแจกดิฟได้ แจกตรงๆเลย มันจะเป็น a ดิฟบวกลบ b ดิฟ แจกตรงๆได้เลย ยกตัวอย่าง X กำลัง5ลบ 10x บวก8ทั้งหมดดิบ ดูตัวนี้ สังเกตว่าตัวอย่าง ทั้ง x กำลัง5 10x กับ8แต่ละตัวมันเอามา บวกลบกันถ้ามันเอามาบวกลบกัน จากสูตรที่4บอกว่าแจกดิฟได้ อย่างก้อนแรกเนี่ย เราจะได้ x กำลัง5แล้วก็ดิฟคือแจกดิฟทีละตัวได้ อย่างก้อนที่2มันจะกลายเป็น 10x แล้วก็ดิฟ แล้วก้อนที่3คือบวกใครนั่นเอง บวก8แล้วก็ดิฟเนี่ย คือแจกดิฟแต่ละตัวได้ ดิฟ x กำลัง5ได้ใคร สูตร3 5x กำลัง4ดิฟ 10x เป็นสูตร2ตัวเลขคูณ x เหลือตัวเลขว่าก็คือเหลือ10แต่มีใครข้างหน้า มีลบ สุดท้ายดิฟตัวเลขสูตรที่1ได้0เขียนไว้แบบนี้นะบวก0จะได้รู้แต่ละตัวเพราะฉะนั้นคำตอบก็ตอบเป็น 5x กำลัง4ลบ10สูตร5จะอยู่ในรูปการคูณกัน นะซึ่งเวลาคูณกันมันจะมี2พจน์ พจน์หน้าพี่จะเรียกว่านอหนู ที่ย่อมาจากหน้า พจน์หลังจะเรียกว่าลอลิง เป็นลักษณะหน้าคูณหลังแล้วก็ดิบ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องจำเป็นสูตร อย่างนี้คือทำอะไรกันนะ คูณกันก้อนแรกเลขหน้าก้อนหลังก็คือลอลิงเลขหลัง อันนี้จำไว้ดีนะถ้าพจน์สองพจน์คูณกันแล้วเขาสั่งให้ดิฟ แจกดิฟไม่ได้ต้องใช้สูตร สูตรที่ว่าก็คือเอาหน้าไปคูณกับดิฟหลัง แล้วบวกกับหลังคูณกับดิฟหน้า อันนี้คือสูตรเลยนะ มันจะเป็นหน้าคูณกับดิฟหลังคือเอาตัวหลังไปดิฟแล้วก็บวกกับตัวหลังแล้วคูณกับตัวหน้าเอาไปดิฟ มีตัวอย่างให้ดู จดตัวอย่างไป งั้นเริ่มมานะ จริงๆไม่ต้องใช้สูตรดิฟก็ได้แต่ว่า พี่อยากให้เราฝึกใช้สูตรถ้าไม่ใช้ก็คือการแจกแต่ละพจน์เข้าไปมันจะได้อยู่ในรูปบวกกันก็มาใช้สูตร4แจกทีละตัวได้เหมือนกัน แต่ว่าพี่อยากให้ฝึกใช้สูตรไงถ้าฝึกใช้สูตรเนี่ยใครคือหน้า 2x กำลัง3อันนี้คือหน้า หลังคือตัวนี้ 5x บวก8นี่คือหลัง มันจะอยู่ในรูปหน้าคูณหลังทั้งหมดดิบ เพราะฉะนั้นตามสูตรเลยนะ สูตรคือหน้าคูณกับดิฟหลังแสดงว่าหน้าลอกมาเหมือนเดิม เป็น 2x กำลัง3นี่คือหน้านะ แล้วคูณกับตัวหลังเอามาทำไมนะ เอามาดิฟเป็น 5x บวก8ดิฟ เราจะดิฟทีเดียวก็ได้อะไรพี่ค่อยๆเขียนดูแล้วบวกกับหลังหลังคือ 5x บวก8แล้วคูณกับใครนะ ดิฟหน้า จัดรูปดีกว่า ตัวแรกเหลือใคร 2x กำลัง3เหมือนเดิม ไอ้ตรงดิฟหลังอ่ะ มันอยู่ในรูปการบวกกัน ก็คือ 5x กับ8ทำอะไรกันนะ บวกกันซึ่งบวกกันมันแจกดิฟได้ตามสูตรที่4เพราะฉะนั้นเราก็ดิฟทีละตัวเลยดิฟ 5x ได้ใคร5ดิฟ8ได้ พี่ไม่เขียนนะพี่เขียนแค่คูณ5แล้วบวกกับตัวหลัง ตัวหลังคือ 5x บวก8แต่ว่ามันต้องเอาไอ้ตัวหน้าเนี่ยมาดิฟเนาะ ก้อนนี้ ถ้าก้อนนี้เวลาดิฟย้ายใครไป3มาคูณ2ได้6มันจะเป็น 6x แล้วเลขชี้กำลังอ่ะ ลดไป1จาก3ลบไป1เหลือ2พี่ตอบเท่านี้นะ สูตรที่6จะอยู่ในรูปเศษส่วนคือการหารกันตัวเศษเรียกบน ตัวส่วนเรียกล่าง ถ้าเป็นการหารกันเนี่ยดิฟก็แจกไม่ได้แต่ว่ามันจะมีสูตรให้ท่อง สูตรก็คือล่าง คูณกับดิฟบน ลบบนคูณดิฟล่าง แล้วส่วนด้วยล่างกำลังสอง นี่ต้องกลับไปท่องนะก่อนนอน เหมือนท่องศัพท์อะ ถ้าเป็นผลคูณหน้าคูณดิฟหลังบวกหลังคูณดิฟหน้าถ้าเป็นผลหารล่างคูณดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสองมีตัวอย่างด้วย ฟังนี้ดีกว่า ถ้าใครนี่ชอบแคลคูลัสพี่แนะนำวิศวะ บางคณะเรียน4ตัวของพี่เรียน3แคล1แคล2แคล3ถ้าสถิติก็ไปบัญชีเดี๋ยวสถิติจะเรียนอีกอันหนึ่งแต่พี่ไม่ชอบ <laughs> เฮ้ยแต่พี่ว่าเราเคยเรียนพวกค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐาน ไปบัญชีเลย แต่วิศวะนี่ผู้ชายหล่อนะ โอเคไหมเปียสนใจได้ไหมคณะนี้ <laughs> ดูเป็นคนไม่ดีนะ <laughs> เอาไปเลยแกมาทู่ให้ด้วยอันนี้บนเนาะ อันนี้บน อันนี้ล่าง จากสูตรก็จะเป็นล่างคูณดิบบนเดี๋ยวพี่เขียน แล้วพี่ยังไม่ได้ดิฟนะล่างคือ 7x บวก10คูณกับดิฟบนก็คือเอา 5x กำลัง8มาดิฟ นี่คือล่างคูณดิฟบน แล้วลบกับบน บนคือก้อน 5x กำลัง8คูณกับใครนะ ดิฟล่างคือเอาไอ้ 7x บวก10อะมาดิฟ แล้วต้องหารด้วยใครกำลังสอง ล่างคือ 7x บวก10ทั้งหมดกำลังสอง ไม่ต้องรวมเลขก็ได้นะแต่ว่าแจกดิฟแต่ละตัวพอ อันนี้ครบผลยังถ้าดิฟผลหารแล้ว ยังเนาะ เฮ้ยสูตร5เขียนต่อท้ายไปด้วยพี่ลืมมันคือดิฟผลคูณมันคือสูตรดิฟผลคูณ ชื่อนี้ แล้วสูตรที่6เรียกว่าดิฟผลหารดิฟผลหาร มีดิฟผลคูณกับดิฟผลหารบวกลบแจกได้เลยไม่มีสูตร ตัวอย่างนะ ไอ้ตรงล่างคูณดิฟบนน่ะล่างเนี่ยเหมือนเดิมเป็น 7x บวก10ตรงดิฟบนนี้ได้ใครนะ8กับ5ได้ 40x ยกกำลัง7ลบกับบนไอ้โทษทีตัวนี้บน 5x กำลัง8แล้วคูณกับดิฟอะไร ดิฟล่าง มันบวกกันเนาะแจกดิฟได้แสดงว่าดิฟ 7x ได้ใคร7ดิฟ10ได้0ก็คือคูณ7นั่นเอง และส่วนได้ล่างกำลังสอง พี่ติดไว้เท่านี้นะ สุดท้าย สูตรที่เท่าไหร่นะ ที่7เดินทางมาถึงสูตรที่7มีชื่อว่า ดิฟไส้ ไม่รู้ว่าที่อื่นใช้ยังไงแต่ว่าไอของที่พี่เรียนลาดกระบังเขาใช้คำนี้ดิฟไส้ แล้วยึดตามพี่แล้วกันนะลาดกระบัง เขาเรียกว่าดิฟไส้ ลักษณะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม ยกกำลัง n แล้วก็ทั้งหมดดิฟ ซึ่งตัวไส้ที่ว่าคือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคือตัวไส้ สี่เหลี่ยมนะคือตัวไส้ หลักการดิฟมันใช้เหมือนสูตรที่3ย้าย n ที่เป็นเลขชี้กำลังมาคูณกับตัวไส้ มันจะเป็น n คูณกับสี่เหลี่ยม แล้วไอ้ตรงเลขชี้กำลังต้องทำยังไงนะ n น่ะ ลบไปเท่าไหร่ ลบไป1เป็น n ลบ1แล้วสุดท้ายค่อยคูณด้วย ดิฟไส้ เอาตัวไส้เนี่ยมาดิฟ คูณด้วยก้อนนี้อีกทีหนึง ถึงจะตอบ แสดงว่าใช้สูตร3เฉยๆไม่ได้ต้องคูณด้วยตัวไส้เอามาดิฟอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพี่ทำให้ดู เช่น 2x บวก7ทั้งหมดกำลัง3เอาก้อนนี้ดิฟ ใครคือไส้ 2x บวก7แต่จบไปก่อนนะ รู้เลยไปร้านไหน <laughs> อันนี้พี่ชอบมันเอง อ่ะเวลาดิฟย้ายใครมา3แล้วก็ตัวไส้คือ 2x บวก7แล้วเลขชี้กำลังอ่ะ เหลือ2แต่จบไหม อย่างต้องคูณด้วยก้อนนี้คือเอาตัวไส้มาดิฟ ตัวไส้คือ 2x บวก7ดิฟ 2x นี่ได้ใคร2ดิฟ7ได้0แสดงว่าพี่เขียนนี้นะคูณด้วย2อันนี้คือมาจากดิฟไส้ตัวนี้นะ มาจากดิฟไส้2นี่มาจากไหนนะอีกรอบหนึ่ง ดิฟ 2x ได้2ดิฟ7อ่ะได้0ก็เลยไม่เขียนเพราะว่า2บวก0ได้2